สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ 25 ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็จะไปออกอากาศวันที่ 26 มิถุนายนเด้อครับผมครับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อชนินครับ ผมว่าหันพอเด่น8มากนะครับผมครับถือว่า8กับมาครับพี่น้องเนาะมาบนพร้อม แล้วก็เลขชุด 3 ตัวตรงโต๊ด พอเข่าเด้อครับผมพอว่าเน้นไปที่หลัก 8 ครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์กันลงให้พี่น้อง FC เบิ่งอยู่ ครับเข้าที่ 482เด้อครับผมเข้าตัวโต๊ดครับพี่น้องเนาะ ครับเอาคลิปนี้ครับผมเช่นเคยครับผมพอก็จะว่างเลข เทิงเด่นเทิงชุดประกบ 2 ตัวแล้วก็จะมี 3 ตัวตรงโต๊ดเช่นเคยเด้อครับพี่น้อง ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อชนินครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อครับผม ไปรับชมลาวพัฒนากับพ่อกันเลยครับ พ่อชนินครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ งวดที่แล้ว เด่นก็มาอยู่พ่อครับผมเน้น8ครับผม
ครับใช่ครับ
เด่น8 แล้วก็ ชุด3ตัวครับผมก็มาเชียร์ไปเช็คดูครับ
สามตัวก็เข้าโต๊ดนะครับ 482
482 ครับผม
ครับ
เด่น 8ด้วยครับผม
ส่วน ใช่ครับ เพราะว่าผมเน้นไว้ที่82นะครับ
ครับ
ผมก็พอ
โอ้
ได้อยู่ครับ
ดีอยู่ครับ
82 เพราะว่าผม
ครับผม
ครับผมดึงชุดโต๊ดที่มี82มามันจะมีอยู่ประมาณ 7-8 ชุดนะครับ
อ๋อครับผม
ครับนั่นแหละครับผมเอาไปเล่น
ครับ
ครับ
วิธีเล่นครับผม
ครับเพราะว่าที่ว่าส่งให้ก้าวมาเชียร์นั้นมันยังไม่ค่อยมีเวลานะครับ
ครับ
ครับผมก็เลย พอหลังจากนั้นผมก็ลองมาไล่ไล่ไล่แล้วผมก็เอามาเล่นดูนะครับ
ครับผม
ครับแล้วชุดเต็ม ก้าวมาเชียร์เห็นไหมครับชุดเต็มที่ต่อจากไอชุด3ตัวตรงโต๊ะนะครับ
ครับพ่อ
ที่ว่า2 3 4 5แล้วก็ตัวประกบ6 7 8 9 0นะครับ01
ครับ
ครับ นั้นก็เดินดีนะครับ
ใช่ใช่ครับผม กอดคอกันมาดิ
มัน ทั้งหมด53งวดนี่มันผิดอยู่9งวดนะครับชุดเต็ม
ครับผม อืม
ครับแล้ว ที่ว่างวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดแรกนะครับที่ผมส่งให้นะครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยววันนี้เอาอีกครับพ่อ
ครับงวดนี้ก็คือผมก็จะลงชุดเต็ม แต่ว่าผมก็จะเน้นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า
ครับ
มันจะอยู่ในชุดเต็มนั่นแหละครับ
ครับผม
ครับแต่ผมก็จะเน้นออกมาให้ประมาณ 5-6 ชุดนะครับ
โอ้ครับ
ครับ เดินดีครับชุดเต็มนี้เดินดีครับ
ครับเดี๋ยวก็มาเชียร์จะลงชุดเต็มแล้วก็ให้พ่อเน้นอยู่ในคลิปนี้ด้วยครับพ่อ
ครับใช่ครับผมก็จะเน้นเหมือนเดิมนะครับที่ว่ามีสูตร1สูตร2ที่ว่าเลขเด่นสองตัวนะครับ
ครับผม
ก็จะอยู่ในนั้นหมดเลยครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวก็ยังไงก็ ให้ก้าวมาเชียร์ลงชุด3ตัวเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้า8มายังไงก็ไม่รอดนะครับ
<laughs> สุดยอดเลยครับ
ครับยกเว้นเบิ้ลกับหามนะครับ
ครับผม
ครับแต่ที่นี่ว่าผมจะเรียงถูกหรือเรียงผิดแค่นั้นเองนะครับ
ครับเป็นอาจจะเป็นโต๊ดก็ได้ครับผม
ครับใช่ครับถ้างวดที่แล้วนี้มันมา82ก็
ครับ
โอกาสถูกตรงๆก็สูงนะครับ
พอดีมันมา248ครับผม พ่อให้
ใช่ครับใช่ครับ
482ครับ
ครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มเลยนะครับ
ครับพ่อ
ครับเดี๋ยวเอาชุดเต็มก่อนนะครับ
ครับ
ครับเลขเด่นจะมี6 7 8 9ครับ
6 7 8 9
ครับ ส่วนตัวประกบก็0 1 2
0 1 2ครับ
3 4 5ครับ
3 4 5
ครับทีนี้ตัวเด่น2ตัวนะครับที่ว่าผมส่งงวดที่แล้วนี้มันงวดนี้มันได้6กับ8ครับ
ครับผม
ครับได้6กับ8แล้วอีกสูตรหนึ่ง ที่สูตรที่แรกเลยนะครับได้ 3กับ4
ครับ 3กับ4ครับ
ครับใช่ครับทีนี้ผมก็จะเน้นไปที่เลข6กับเลข8นะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมขอจับให้เลยนะครับ
ครับผม
6 2 6 4
6 2 6 4
8 2 8 1
8 2 8 1
8 4 8 5ครับ
8 4 8 5ครับผม
ครับก็ได้6ชุดนะครับ
ครับ
ครับทีนี้ผม ส่วนเลข3ตัวนะครับ ผมลองตัดให้นะครับแล้วผมดึงออกมา4ชุดนะครับ
ครับพ่อ ครับผม
ครับมันก็จะมี085
0 8 5
581
5 8 1
062
0 6 2
064ครับ
0 6 4
ครับดึงออกมาจาก นั่นแหละครับชุด 3ตัวตรงโต๊ะนะครับ
ครับผม ชุด 3 ตัวเดี๋ยวก็มาเชียร์จะ ลงเต็มให้ได้ครับผม วันนี้ เด็ดเป็นตัวไหนครับพ่อ ชุดตรง3ตัว
อ๋อ ผมก็เด่นไปที่เลข8นะครับงวดนี้
เด่นที่8เหมือนเดิมนะครับผม
ครับ8เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไอ้6นี่ก็เป็นตัวกันไว้นะครับ
ครับผม ครับ จะให้พี่น้อง FC เน้นไปที่หลัก8นะครับผมหลักที่ติด8ครับ นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวจะลงให้เด้อครับผมชุดเต็ม
ครับ
แล้วก็มาชุดเน้น แล้ว2ตัวนี้พ่อ มีตัวไหนพิเศษไหมครับนี่2 ตัว
สองตัวก็
6คู่นี้ครับ
ครับผมก็ชอบที่81กับ85นะครับ
81และ85ครับผม
ครับ
โอ้ที่พ่อประกบให้085และ581นี่นะครับ
ครับใช่ครับ
ครับ นี่นะครับลองเบิ่งครับผม เลขพ่อชนิน ครับถ้ามากคือข้องเก่ากะน่าจะได้เฮียอีกครับผม ครับ เอาเก่ามาเชียร์ก็ จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อชนินครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะขึ้นชุดเต็มให้พร้อมนะครับผม3ตัวตรงตัวงวดว่างหัน พอเด่นที่8เน้นที่8เข้าครับพี่น้องเนาะ เข้าที่482ครับ สำหรับงวดนี้เด้อครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชื่อจะขึ้นในชุดเต็มแต่ว่าพอก็ เอาดึงเลข3ตัวมาให้4คู่อยู่ครับผมครับ เอามาที่เลขเด่นก่อนครับพี่น้องเนาะเด่นบนล่าง6 7 8 9เน้นไปที่6กับ8ครับ ชุดประกบ0 1 2 3 4 5ครับ ครับประกบคู่6 2 6 4ครับ8 2 8 1 8 4และ8 5ครับ พอเน้นไปที่81กับ8 5ได้ครับผมชุด3ตัวครับผม0 8 5 5 8 1 0 6 2 0 6 4ครับพี่น้องครับ4คู่เน้นๆ ครับแต่ว่าถ้าพี่น้องที่เขาไปเบิ้งในชุดเต็ม ถ้ามักลัก8ก็ลอง จัดเบิ้งได้ครับผมครับเผื่อมากครับพี่น้องเนาะเพราะว่าพอเด่นที่8 9ครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับพี่น้องเด่นบนล่าง6กับ8ครับอีกสูตรก็คือ3กับ4ครับพี่น้อง ครับท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่26 มิถุนายน 67 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ